สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่าน วันนี้ครอบครัวไทยลาวเราก็ได้มาเที่ยวงานของดีบ้านผือ วันนี้เราก็มากับไอมาดไอมาดพามา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนจ้าก่อนจ้าก่อนจ้า
มารับน้องโซวาด้วย
น้องสวาค่ะสวัสดีค่ะไป
ระวังรถนะลูก งานเริ่มเมื่อนี้นะครับวันที่สิบเก้าเป็นมื้อแรกนะครับ
บอ วันที่สิบเอ็ดวันนี้เขาจะเลิกวันนี้วันที่สิบเอ็ดตัว
ฮะ เรียนบ่
เนาะ
เออไอ้ลง
วันที่สิบเอ็ด
เออลงมือนะครับ วันที่ยี่สิบเอ็ด
เอ็ดวันที่ยี่สิบ
ห้าห้าเจ็ดถึงยี่สิบห้าเลย วันนี้มีขบวนแห่เนาะ
แม่นเว้ยเพิ่นกำลังสิแห่มาบ่
ฮะ
เพิ่นกำลังสิแห่มาตัวนั้นมาแห่มาแห่มาของกะหลายของ
เออ
ของกะหลาย
ของหอดเต็มเลย
ฮอดเต็มฮอดพุ่นเลยแหละของ
เนี่ย
มาหับน้องสว่ากันเลยแวะมาเที่ยว
ก็มีหอดศิลปินนักร้องมาจากในพัง
มานี่เนาะเขาจะมาโซเอ้ามีกระต่ายนำตัว
เออกระต่ายเล่มทีละคงใช่ไหม
มีนักร้องมาร้องนำ
ด้วย
นั่นมา
จ้า
เอา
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 มีเฮ้ยลาบูบู
เอาเฮ้ย
สว่าดู
อะไรคะเอาอะไรคะเฮ้ยเอาเอาเอาคนนี้ดูอะไรนะคนนี้นะดูอะไรดู
งง มันมีดูงงคนนี้ดูงง
ดูอะไรนะอยากได้อะไรนะ
ข้างหน้าจะเป็นของกิน การร้อยเดียวแว่นห้าสิบครับกันแดดกองสองนี้นะครับ อ้าว
มันมาอยากได้อะไร เบิ่งเนี่ย
ท่านว่าอยากได้อะไร
เออที่เลิกกัน ไหมเมื่อวานที่ไม่เห็นใช่ไหมมาแต่โรงเรียนเหรอลูกเมื่อวานไม่เห็นใช่ไหม
เมื่อวานมีไหมลูก
เมื่อวานเห็นไหม มันมีวันนี้ใช่ไหม อืม ใจก็เลยแอบมารับของยาย
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
มีเจอเสื้อผ้างามเนาะ เฮ้ยเสื้อผ้า ดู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  เฮ้ย
นี่นก
เฮ้ย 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 อะไรคะ
ไทยกับปันมึง
ตัวอะไรคะลูก
ท่านว่าโต๊ะทางก็สัตว์ไทยกับปันมึง
เฮ้ยอะไรลูกอะไรคะอะไรคะ
มามายืนอยู่นี่ลูก
มายืนมายืนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป
มามายืนอยู่นี่สิ ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปให้พี่เขาปั้นดูก่อนมายืนเนี่ยเออ ต้องจับ โอเค เดี๋ยวบอกพี่เขาปั้นมาซื้อ เดี๋ยวให้พี่เขาปั้นมาซื้อให้ ไป เออ เอาเอาเกาลัดเลย
แมน ได้มาแล้ว เกาลัด หนึ่งร้อยบาท ไป
เออมาหาร้านเด้พามาเที่ยวต่อ จ้า ลองเด็ก เจ้าได้จักคน
แล้วเนาะเธอ
สอง
อ้าว แล้วอะไรเธอ
อะไรยี่สิบ
ฮะ
อะไรยี่สิบทุกอย่างยี่สิบได้เขาจะเขียนนะเนี่ย
ถือค่ะ
ทุกอย่างยี่สิบบาท
แม่ของมักหรอบ่ เอา
อย่าทำหนู
จะเรียกให้แม่สิลูก แม่ก็พังเรียก ทุก จริง ยี่สิบบาท
ฟังฟังเรียก
ตัวว่าได้อะไร
เรียกให้น้อง
ตัวว่าได้อะไร มันจะเรียกให้ใคร เรียกให้น้องเนาะตั้งได้ยัง คือเปล่า คือเปล่า
มันบ่ค่อยถูกใจปานใด
มันกี่ขั้นยามันขั้นบ่ ยันขั้นบ่ไม่เลย
เอ้ยยำใส่แต่ยำมันคัน
อืม อืม ไม่ใช่ว่าเรียกให้น้องอยู่
เรียกอะไรให้น้องก่อนนะ
โอ้ทุเรียน โลละแปดสิบเก้าบาท โอ้มีหน่วยไงวะ หมอนทองเลย อันนี้มันร้อยยี่สิบบาทนะครับหมอนร้อยยี่สิบบาทนะจ๊ะ ข้าวเหนียวมะม่วง ฮะ โอ้เกาลัดครับ หัวใหม่ๆเลยร้อนๆ เกาลัดครับ
เนี่ยก็ได้มาแล้ว
อ่ะเอาหางซื้อแล้ว
แม่น
อ๋อ
ตาได้นะ
อันนี้
ระวังเม็ดมันด้วย
มะขามหวานนะครับ ปลาไก่ทองร้อยยี่สิบบาทเนี่ย บอก
อันนี้ร้อยยี่สิบ
อันนี้ร้อยยี่สิบ มันก็คือกันล่ะเนี่ย ก็ได้ชิมได้เนี่ยชิมดูพัง
ซิมได้บ่จ๊ะ
แม่น
อันนี้ร้อย
เอาแล้วร้อย
เอา
เอา
โอ้
เอาร้อยยี่สิบ
จับสลากมาถือเลขวัน
เอาเอาอันนี้ละ
ก็มีมั่งอยู่ค่ะ
<laughs>
ร้อยห้าสิบก็ได้วัน สองโลค่ะ
ตอนนี้นี่ก็เสียบเอื้อนอะไรย่ายเนี่ย มันเป็นขอซื้อ
เอา
เนี่ย ร้อยยี่สิบเนี่ย
เออเอา
อืมแซ่บเบื้อง
เอาที่อาจารย์โลดนะ
แล้วครับแซ่บปะ คนก็เริ่มหลายนะครับขบวน ขบวนฟ้อนสิย่างมาทางหมุนละตอนนี้นะสิฮอด โรงพยาบาลแล้วปะเนี่ย แล้วอยู่น่ากินของกินกระไรนะครับ ฮะ
เขาได้งานไปผุด งานผุดยาน
อืม
ทางไปเขาไปผุด
อืม นี่ไง ที่โซวาชอบ โอ้ นี่มีแต่ของกินเลยเว้ย
เอาทางในก็มีติ
ของกินแล้ว แมน ของกินล้วนๆเลยป๊อดเลย โซนนี้เป็นโซนของกินนะครับ โซนของกิน โอ้โห สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ โอ้ นี่เป็นเกาลัดนะครับ เกาลัด ที่ได้หมด มากินน้ำมาพัง
กินปะ
น้ำก็
เอาปั่นน้ำพร้าวเนาะ เอาแก้วนึงเนาะปั่นน้ำพร้าว
<laughs> เอาแค่ <laughs> อืม คึกคักนะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกานะครับ คนก็เลิกงานละ ก็ยังนะครับ นี่ก็เป็นมื้อแรก วันที่ยี่สิบเอ็ด งานทอดถึงวันที่ยี่สิบห้านะครับ โอ้ เอาว่าเอาใจบ่
เพิ่นบ่มีปั่นมีแต่ส่ง
โอ้ จะส่ง ไม่อยู่แล้วกินก็ไล่นะครับพี่น้อง กุ้ง ไก่ทอดนะครับตรงนี้ ไก่ทอด
อันนี้ละ จัดไป
อยากกินอะไร เอาไก่น่องละสิบบาท ไก่น่องละสิบบาทนะครับ
อันนี้สิบบาทอันนี้อ่ะห้าสิบ ฮึ เอาได้เอา
ลูกค้าก็ได้ยังล่ะ อ๋อ แต่ว่าได้หนูได้อะไรลูก อ้าวหล่น เดิน
ไป
แค่บ้านเท่าเนี่ยล่ะ ชิ้นทอดไหมว้าลูกชิ้นพี่น้อง ไปใหญ่ๆเลย หาของกินเยอะ โอ้โหอันนี้ นี่ยังก็เอินเนี่ย อืม ปางเคยกินอะไรวะ มิสเตอร์เคบับหรือเคบับไก่นะครับ นี่ไง เฮ้ย นี่ไง นี่ไง เฮ้ย
เอาแบบไหน
ตัว ตัวตัวเอาสีไหน สีชมพูไหม ตัว เฮ้ย ตัวอะไรล่ะซันว่าเอาอะไร ซันว่าสว่า สว่าซันว่า ซันว่าก็อยากได้นะ เอากี่อัน เอาจากอัน
พอ อันละสิบบ่
อ่าได้สี่อันนะจ๊ะ
เพื่อนน่ะเนาะ
ให้น้องน้องก็อยากได้นะคะ ไปดูน้องคำผางก่อนคำผาง น้ำดื่มสิบบาท เอายังล่ะ
เอาโกโก้ปะ
ฮะ
โกโก้ปะ
เอาไหม มีอะไรเอ่ย
บ่จ้ะ
โอ้คนหลายนะครับพี่น้องเป็นมือแรก มือแรก <laughs> รอ พอดวัดครับ ทางสั่งโกโก้นะครับเนี่ย เพิ่มชีสสิบบาทแก้วละสามสิบ โกโก้ปันมาโกโก้ปัน
ส่งแบบส่ง
ส่ง ออกแบบส่งนะครับโอ้คนหลายนะครับพี่น้อง
คนหลายแห้งของกินกะหลาย
เนาะ เดี๋ยวอาจจะได้มาอีกอยู่ดอก
ทำอะไรนี่ <laughs> ทำอะไรหนอน้อยนี่
อาจจะพาเด็กๆเดี๋ยวอาจจะพาเขาปั่นมาเที่ยว
เจ้าบาทนะ
ไปสามสิบบาทครับ ได้เยอะเลยวันนี้ ไป เอาข้าวเหนียว
เอาป้อนสวานในรถ
ธันวาจะหิวข้าวแล้ว ของเยอะเลย ยำหกสิบนะ ขนมจีนน้ำยานะครับ โอ้ของกินหลาย
ของกินไหม
เออ พักเนาะ เดี๋ยวค่อยมาใหม่อีกรอบเดี๋ยว มาคำกันนี่ยังไงโอเคเลย
พอดีหน่อยเนาะ
เพราะว่าเขายังพันได้อาบน้ำนะครับนี่เขามา ครับน้องโซว่า อะไรโซว่าหนูกินอะไรลูก
น้ำอะไรลูก ซื้อน้ำยัง
ฮะ ฮะ ไม่เอาสตรอเบอรี่เหรอเนี่ย
เอาอะไร
ฮะ
งั้นบ่ละเขาที่ไป
น้ำโค้กมีไหมครับน้ำโค้ก น้ำโค้กเป็นขวดนะลูก
ถ้าขวดไม่มีไปเอาอื่น
นี่ไง
ซื้อตรงอื่นก็ได้
มะพร้าวสด
นี่นี่ไม่แต่อยากได้ห้องนู่นนู่นนู่นนี่อยู่แก้วนี่
มะพร้าวสด
แล้วก็ท่านผู้ว่านะครับก็ประมาณสี่ตัว
โอ้นี่
ส้มตำบักหุ่งครับ
ส้นกล่องในการกาชาด
แม่นบอก เอาคนมาใจว่าส้มตำบักหุ่งนี่นี่ ว่าอ่ากระซังตำขึ้นเราเอาใจเย็น
ไปนั่งพี่ปะ
ๆนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์พี่น้องนะครับในช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาก่อนที่จะถึงพิธีเปิดนะครับก็จะมีขบวนนางรำนะครับสิบสามขบวนนะครับมาบริเวณแห่งนี้เต็มขนาดเลยนะครับต่อจากนั้นนะครับเราก็จะขออนุญาตซักซ้อมนะครับก่อนที่ท่านประธานจะเดินทางมาถึงนะครับเราจะขออนุญาตซักซ้อมสักหนึ่งหรือสองเที่ยว
สวัสดีอะไรลูก จ้าเอจ้าจ้า โอ้น่าเห็นนั่นโอ้ เห็นลูกโป่งโอ
นะครับเพื่อเกิดค้วามสวยงามนะครับต่อจากนั้น
เออเนี่ยน่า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 
นะครับเมื่อพร้อมแล้วได้เวลาอันสมควรกับกำหนดการเราก็จะเข้าสู่พิธีการเปิดนะครับ
เห็นลูกโป่งนะครับ ไป เดี๋ยวค่อยซื้อลูก
สำหรับพิธีการเปิดนั้นนะครับก็จะเป็นสองชุดนะครับชุดที่หนึ่ง นะครับจะขออนุญาตนะครับเรียนเชิญด้านล่าง
กองอำนวยการครับ
นะครับซึ่งประกอบไปด้วยท่านนายอำเภอบ้านผือหัวหน้าส่วนราชการต่างๆในอำเภอบ้านผือของเราและท่านคณะผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งสิบสี่แห่ง
ว่าไม่ยังหรอกทาง พายางไปทางคุณปะอันนี้ไม่มียัง ร้อยดาวนะครับนี่
บ
จะเป็นการประกวดร้องเพลงนะครับ
นะครับข้างบนก็จะขออนุญาตนะครับเรียนเชิญตามที่ได้
ขอบคุณค่ะ
แจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับในช่วงพิธีเปิดนะครับเป็นช่วงการกล่าวรายงานนะครับต่อท่านประธานพิธีนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเรียนเชิญท่าน
ยังทางที่จับสลากบ่
ย่าที่พาซอยดาว
คณะ ท่านนายอำเภอและผู้นำบางส่วนนะครับขึ้นบนเวทีเพื่อลั่นฆ้องชัยนะครับเพื่อลั่นฆ้องชัยเป็นสัญลักษณ์นะครับในการเปิด
เอา
พิธีนะครับงานของดีอำเภอบ้านผือของเราอย่างเป็นทางการด้วยการลั่นฆ้องชัยสามครั้งของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีและก็ร่วมถ่ายรูปนะครับเป็นที่ระลึกนะครับเป็น
ไปแล้ว
เกียรติประวัติแห่งชาวอำเภอบ้านผือของเราในครั้งที่สองนะครับที่มีการจัดงานกาชาดนะครับเข้ามาด้วย
ทางไปดิ เอาจังกัน อร่อยหนึ่ง อร่อยหนึ่งนะครับ ไปลุ้นเบิ่งว่า
นะครับเป็นปีที่สอง
สิได้เท่าไหร่สิได้อิหยัง
ก็ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่าน ความเคารพนะครับต่อจากนั้นท่านประธานก็จะลงมาข้างล่างนะครับเพื่อมานั่งชม
ไหนคือว่าไปจับสลากเขาไม่ถาม
นะครับเพื่อมานั่งชมการฟ้อนรำหรือ
เพราะว่าไปจับสลากดิลูก
ไป
ชุดการแสดงพิธีเปิดของพี่น้องชาว
เดินไปดิ
ตักตรงนี้เห็นป่ะครับเนี่ย
สุภาพสตรีและสุภาพบุรุษ
ตักตักตรงนั้นได้เลยค่ะ
ไป
ที่เป็น
นี่ทางเลยตักเนี่ย
รำ
อ๋อ
นะครับและนัก
เป็นแรงใจ
ขบวนการรำนะครับในค่ำคืนนี้นะครับใน
หาอันเนี่ยเนาะ
ส่งความห่วงใย
ช่วงพิธีเปิดนะครับต่อจากนั้น
จากใจ
ท่านประธานในพิธีก็จะเดินชมเดินเยี่ยม
คนเคยร่วม หวัง
ตักเสร็จแล้วไปตรงนั้นนะครับ
นะครับบูธต่างๆนะครับ
หัวอายหักเขา
อบตต่างๆหน่วยงานต่างๆและไป
สองเต้า จึงแยกกัน
เออ
ที่ร้านข้าวสารกาชาดนะครับเพื่อร่วม
ยัง หมดสิทธิ์ได้เดินเคียงข้าง
กิจกรรมที่มีความสำคัญยิ่งที่นั่นอีกครั้งหนึ่ง
แต่ยังคิดฮอดบ่
ส่วนเวทีกลางของเราก็จะเริ่มกิจกรรม
เศร้า
อ้าว
เพื่ออาย
แข่งขันส้มตำลีลาต่อเลย
บังเอิญเผชิญความอด
นะครับ แข่งขันส้มตำลีลาต่อเลยเพราะนั้นก็ขอแจ้งนะครับพี่น้อง
มีความวุ่นวน
ที่เป็นทีมขายส้มตำและเตรียมความพร้อม
ปวดใจ จนทำให้
นะครับ
เหงา
แล้วก็นะครับรับที่รับผิดชอบนะครับ
ต่อสายมา เด้อ
พร้อมแล้วตอนนี้
บ่ต้องอายเว้ากับแฟนเก่า
สจรไกลหรือกสน เดิมนะครับพร้อมแล้วตอนนี้
เมื่อเธอยังมีชื่อ
นะครับพี่น้องนะครับเตรียมเป็น
เจ้า แม้เราเลิก
มา อยู่ร่วมกันนะครับ
กันนานปี หากเขาเป็นตา
เรียบร้อยแล้ว
แต่คง
อ้าว
ไม่
นะครับ
มอง
หาแล้ววะ
ท่าน
มาแล้ว
อาจารย์
โอเคไปไปลุ้นน้ำกัน
ว่าละน้อง
ก็เรียนเชิญ
สว่าจะได้อะไร
เรื่องของเขา
ไปพุ่นไหม
บ่กล้า
ไว้ที่
ก้าว
ไปพุ่นนะแม่นบ่
รับรอง นะครับอยู่ทางข้างๆเวที
หากมือได้เขา
ทิศตะวันออกของสนาม
ทิ้งอายไปมี
ข้างเวทีทิศตะวันออกเพื่อเวทีและก็อยู่ทางด้าน
ผู้ใหม่ ให้เฝ้า โอ้มาลดอาย
ตะวันออก นะครับข้างเวที
ยังใช้
เรียนเชิญตรงนี้เลยนะครับ
เบอร์เก่า
ไปฟังพุ่นเลยฟังพุ่น
อยู่เด้อ
ที่เราจะมี รับรอง คณะและหัวหน้าหน่วยราชการต่างๆที่เดินทางมาในวันนี้เพื่อที่จะร่วมพิธีเปิดนะครับในค่ำคืนนี้นะครับ
เอาไปให้พี่เปิดเบิกเป็นมา
ขออนุญาตนะครับวันนี้ก็ประกอบไปด้วย
เออเพิ่นสิไปเปิดเบื้องแล้วเพิ่นสิเรียกของมาให้
ทาง
อ๋อ
เพิ่นสิ
ร่วมผู้จัด
เพิ่นสิเรียกของมาให้ ไปเบิ่ง
เจ้าของรถกอไก่ชอชิงเก้าศูนย์แปดศูนย์ครับกอไก่ชอชิงเก้าศูนย์แปดศูนย์จังหวัดอุดรธานี
นะ รุ่นนะครับว่าสิได้อะไร
ขอท่านไปขยับรถของท่านเคลื่อนรถของท่านด้วยนะครับกชเก้าศูนย์แปดศูนย์
อันได้จักรยานเนี่ย
ใส่ได้ตู้เย็น
อุดรธานี
ฮะ
พัดลม
นะครับขอท่านไป
ฮะ
ใส่ได้ตู้เย็นพัดลม
เคลื่อนรถของท่านด้วยในเวลานี้เลย
<laughs>
อย่า
เจ้าของรถของกอไก่สามหกแปดสองสกลนคร
ใส่ได้พัดลมกับตู้เย็น
ยังบ่รู้ยังบ่รู้
ขอท่านไปเคลื่อนรถของท่านในเวลานี้ด้วยนะครับเนื่องจากว่ามัน
โอ้มันจับเป็นเป็นโหมดนะครับพี่น้อง
โค้งพอดี ถ้า
ขอไข่
ไม่มีเจ้าของรถของนหนูสองแปดสามหนึ่ง
เก้า
ข่าวมาว่าถูกแฟน
จอ ครับ
ดี อายเสียน้ำตาหลายที เพราะเขาเริ่มหมดซื่อ
นะครับให้ขยับประตูท่านด้วยนะครับอยู่บริเวณโค้งพอดีนะครับรถเลี้ยวไม่ได้
ต่อ ใจ ห่วงเด้อ
นะครับ ครับแยกสามนะครับ
อยากเจอแต่คงไม่
ข้าง นะครับ
มอง
นางนิตยาแสงนะครับมาถึงแล้ว
ว่า ละน้อง เรื่องของเขา บ่กล้า
นะครับ
ก้าว
ครับไปตามไปเบิ่งครับว่าสิได้อีหยัง
หากมือได้เขา ทิ้งอายไปมีผู้ใหม่ ให้เฝ้าโอ้
โอ้ ได้เองนะ
ของไก่ของเสือ
มาลดอาย ยังใส่
พี่น้องจากเวที
โอ้ย
ทดสอบร่วมกันนะครับเพื่อเราจะ
เฮ้ยเฮ้ย
นะครับกิจกรรมของเราอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเดี๋ยวก็เห็นเนาะ
โอ้เนี่ยตามโหมดนี่โหมดคอโหมดคอโหมดคอ
นะครับประชาสัมพันธ์ ท่านพี่น้อง ที่เป็นทีมแข่งขันส้มตำลีลานะครับเรียนเชิญเลยนะครับที่ด้านข้างเวที
จำได้ยังเนี่ยครับโอ้ ย อีขี้ตันมา <laughs> ประมาณเลย
เลยเพื่อที่จะได้เตรียมลงทะเบียนนะครับเพื่อจะขึ้นเวทีต่อเนื่องกัน
ครับ ได้อะไร
นะครับ เชิญนะครับลงทะเบียนด้านนี้เลยนะครับเด้อ
ครับ
ครับลงทะเบียนเลยนะครับ ประมาณสักสองทุ่มโดย
เออสว่า
เอา
ประมาณนะครับ
เอาเต็มดิ
นี
ก็ค่งจะสนุกสนานกัน
มรดกโลกภูพระบาทนะครับอำเภอเฮาก็ได้เป็นมรดกโลกนะครับ
ไป นะครับ ช่วงเที่ยงคืน นะครับขออนุญาตแจ้งให้
ภูพระบาท ห่างจากนี้มาไกลครับประมาณ
พ่อแม่พี่น้อง ท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับทุกท่าน
ยี่สิบกิโลนะครับ
นะครับที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับได้รับทราบโดยกันนะครับ
แล้วก็สียางไปรถ
อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ มีความประสงค์ที่จะมาร่วมแข่งขันส้มตำลีลา ท่านมาลงทะเบียนได้นะครับที่ทางด้านข้างเวทีนะครับทางทิศตะวันออกตอนนี้ทางคณะ
สี่บาท
ตอนนี้เราก็มาฮอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วกำลังจะเดินทางกลับบ้าน
สวัสดีอะไรบ้าง
สวัสดีอะไรลูก สติกเกอร์ได้อะไรอีก
ใหญ่เยอะจัง เฮ้ยโซวาช้าง ช้างครับ
เอ้าเอ้าช้างเยอะนะ
ว้าว ฉันว่าฉันว่าดู
เอ้ยมันก็ตัวใหญ่แท้
ตัวใหญ่มากเลย
เอฟซีดูช้าง
ป้า
เอฟ ซ
เอาคนขึ้นีได้ติ
ได้เหมาะสั่ง
มันจะขวางมันเตือน
ติ ป้า
ช้างใหญ่ช้างเหยื่อนะคะ
ป้าสักสักเห็นไหมลูกเห็นไหมเห็นช้างไหมลูกเห็นช้างไหม
ไหวดินะยืดกระเป๋าน่ะ
ป้าตัวคือใหญ่แท้
อืม
อยู่บนมหาไซยังบ่สับอยู่น้อยเนาะ
เออ
อยู่บนนั้นทางเขาบ้านน้องหั่นนะเนาะ
มาใช่บ่มึงบันต่างยัน
แมนเขาจะเป็นมหาไซอยู่หั่นนะ
ลองสั่งปลูกเนี่ย
แมน มันก็มีคือกันอยู่หั่นแต่มันก็เทื่อมีเทื่อบ่มีหั่นนะ มันตัวใหญ่แฮะ
ตัวใหญ่ทำนี่หรอ
แม่นบ่ใหญ่บ่ใหญ่ซำนี้รุดรุดนี่อยู่
อืม
แต่ว่ามันมีงวงเนี่ยไอ้มันมีมันมีงาหั่นนะงาสีขาวหั่นนะ
อืม
ดูแอบดูที่ว่ารถตาแอบมันกลับไปยัง
อ่ะไปโมไปโม อะไรจะเบิ่งช้างบ่ลูก
อ่า
บ่ลูกเบิ่งช้างบ่ลูก
สร้างบ่
เบิ่งช้างบ่เบิ่งช้างบ่
อ่า เดินทางกลับบ้านเรา เมื่อหนาค่อยว่ากันใหม่